อ่ะโอเค เรามาต่อกัน EP ที่ 2 ก็คือ EP นี้เดี๋ยวเราจะทำให้บอทของเราออนไลน์พร้อมกับ handler event สักอันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเรามาลองกันดูอ่ะก่อนอื่นแล้วเราติดตั้งแพ็กเกจเพิ่มเติมก่อน npm i discord ใช่ไหม discord js แล้วก็ตัว .env โอเค <coughs> หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเราดู package.json เราจะเห็นว่า discord js กับ .env มาแล้วโอเคพอได้ 2 ตัวนี้มาปุ๊บเราก็สร้างไฟล์ที่สำคัญที่สุดของเราก่อน เพื่อเก็บโทเค็นของเรานั่นก็คือไฟล์ .env นั่นเองนะครับ .env ทีนี้ผมจะสร้างตัวที่เป็นตัวอย่างไว้ให้ด้วย example .env example .env โอเค นี่ผมจะตั้งชื่อว่า bot token แล้วกัน bot token เท่ากับ ตรงนี้ก็เป็น your token โอเค ตรงนี้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวก๊อปตรงนี้มาปึ๊บวางไว้ในนี้ ทีนี้ผมจะสอนวิธีการเอา bot token นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เปิด <coughs> Google ขึ้นมา พิมพ์ไปว่า Discord developer ตรงนี้ โอเค พอได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน แล้วก็สร้างบอทตัวใหม่ขึ้นมา ตรงนี้ผมสร้างใหม่ชื่อว่า bot tutorial แล้วกัน tutorial bot tutorial โอเค tutorial create ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วเรามาติ๊กที่บอทตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปิด 3 ช่องนี้ไว้ทิ้งไว้เลย แนะนำนะฮะตรงนี้เปิด 3 ช่องตรงนี้ทิ้งไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ reset bot token กดปุ่ม reset bot token ใส่รหัส1359กด submit ไป โอเค ได้ละก๊อปมาอ่ะก๊อปมาเสร็จปุ๊บแล้วก็วางลงไปเราก็ได้ละโทเค็นของเรา ทีนี้ก็เวลาเขียนโค้ดของเราแล้วทีนี้ผมแนะนำนะครับให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแยกโฟลเดอร์ตัวแรกชื่อว่า client นะโฟลเดอร์ที่ 2 ชื่อว่า types โอเคโฟลเดอร์ที่ 3 ชื่อว่า util เราสร้างมาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตัวที่ 4 ได้ก็ได้ key key นะครับเป็นรหัสที่เราเก็บไว้ก่อนอื่นเลยเรามาสร้าง type ให้กับตัว .env ของเราก่อนเพื่อเราจะได้เรียกใช้ .env ง่ายๆ แล้วก็ไป new ปึ๊บตรงนี้สร้างไฟล์ index ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ แล้วก็ สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า key แบบนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค ในไฟล์ key ที่เป็น type เนี่ย เราจะสร้าง interface ตัวนี้ เราจะ export interface ที่ชื่อว่า key เห็นไหมข้างในเราจะเก็บ ตัว token ละกันเขียนไว้อย่างนี้ bot token bot token ปึ๊บ type เป็น string ตัวต่อมา โอเคเราจะเก็บเป็นแค่นี้ ก่อนโอเคแล้วทีนี้เรามาในโฟลเดอร์ key นะครับ แล้วเราก็ตัวนี้เราจะสร้างฟังก์ชันที่เอาไว้ดึงตัว key ออกมาให้เราจาก .env มาสร้างตรงนี้นะบน index index.ts โอเค ทีนี้ ตรงนี้เราก็ import แม่แบบของเราออกมาก่อน from จากจุดจุด slash type ถูกไหม แต่ type ยังไม่มีอะไรตรงนี้เราเปิดมาที่ type แล้วเราก็ export ทั้งหมดนะครับ ดอกจันคือทั้งหมด จากตัวจุดจุด slash type แบบนี้นี่ตรงนี้ก็จะได้มาละ แล้วตรงนี้เรามีอะไร เรามี key ใช่ไหมที่เราตั้งไว้ตอนแรก ตรงนี้ export interface key ตรงนี้ จาก types แล้วก็ keys key ตรงนี้ มีอะไรบางอย่างผิดพลาดไปหรือเปล่านะ export ทั้งหมดจาก types export interface key เดี๋ยวนะ ปกติ render เทียบ อ๋อ โอเค ตรงนี้ผมผิด แก้ตรงนี้เป็น key K E Y S K E Y S key ตรงนี้ แล้วตรงนี้เอามาจาก type ถูกไหม ตรงนี้ก็จะเป็นตัว K E Y S ตรงนี้ import ผิดนะครับ ต้องเป็นจุดเดียว ตรงนี้ เพราะมันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน ทีนี้ตรงนี้เราได้ละ ทีนี้เราก็มาสร้างตัวไอ้ key property กัน ผมตั้งชื่อเป็น const all of keys แล้วกัน ที่เป็น type ตัวนี้ keys นะ แล้วก็เป็นตัวนี้มันจะเป็น bot token ถูกไหมครับ bot token ปึ๊บโอเค bot token ตรงนี้เราก็จะใช้ process.env ที่เราสร้างตัวนี้ไว้ใช่ไหมชื่อว่า bot token ก็ก๊อปมาชึบชึบ ออกมาเรียบร้อย ก็เช็คว่าถ้ามันมีตรงนี้เราก็จะใช้ bot token ไป แต่ถ้ามันไม่มีหรือว่ามันเป็น null นะก็จะให้มันเป็น null ไปตรงนี้ แล้วเราก็มาเติมเช็คตรงนี้ว่าเราจะ if object ใช่ไหม dot value ของ all of key dot value dot of key กับเท่ากับ null อ่าฮะนี่เท่ากับเท่ากับ null ให้มันบอกว่า no keywords ตรงนี้แล้วก็ export default ออกไปเลยแป๊บนึงนะขอแก้ตรงนี้ dot include นะฮะใช้ include null เนาะ null include null โอเค ทีนี้เราก็จะได้ละว่าเรามีคีย์ของเราอยู่ตรงนี้ โอเค ทีนี้เราก็มาสร้างตัวโค้ดใน client ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จะใช้ connect ใช้ไป index ตรงนี้เราก็จะ import จากตัว discord.js มาตัวหนึ่งซึ่งก็คือตัวที่ชื่อว่า client นั่นเอง โอเค ตัวที่ชื่อว่า client ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากแล้ว เพราะว่าเราได้ client มาใช่ไหม const บอกว่า client เท่ากับ new ตัว client มาปึ๊บทีนี้ข้างในตัวนี้ต้องการ option ใช่ไหมครับ option ของมันจะชื่อว่า intent ตรงนี้ปึ๊บเปิดทิ้งไว้ ตรงนี้ปึ๊บผมต้องการ import อีกตัวหนึ่งมันชื่อว่า gateway Intent bits นี่ชื่อตัวนี้ปึ๊บตัวนี้ก็เปิดมาต้องการ gateway intent bit dot guild dot guilds ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ dot member guild member ติดไว้อย่างนี้ก็ได้ตอนนี้หลักๆเราใส่ไปแค่ 2 ตัวก่อนแล้วกัน ตัวนี้ก็จะทำให้เราเข้าถึงอีเวนต์ในตัว Discord Server ตัวนั้นได้ ตัวนี้ก็สามารถทำอะไรเกี่ยวกับ Member ได้นะฮะโอเค ต่อมาเราก็ทำการเอาตัว client มาต่อด้วยตัว login แล้วมันต้องการโทเค็นถูกไหมครับ แต่โทเค็นเราอยู่ในไหนจำได้ไหมเราอยู่ใน key ใช่ไหมอยู่ใน all of my key dot bot token ปึ๊บแค่นี้ถ้ามันทำงานสำเร็จ ถ้ามันทำงานสำเร็จเราจะให้มัน log ตัว login ออกมาแบบนี้ แก้โค้ดนิดนึง แต่ถ้ามันไม่สำเร็จ catch catch err error นะครับ ก็จะให้มัน log ตัว err error ออกมาให้เรา ทีนี้เดี๋ยวปึ๊บ <coughs> โอเคตอนนี้โค้ดเราน่าจะพร้อมหรือเปล่าเรากลับไปที่ index นะฮะ เราต้องเอา index ไปรันตัวไฟล์พวกนี้ โอเค <coughs> ใน index แล้วก็ import ตัว config จากตัว.env โอเค เดี๋ยว con con ก็จะ import ตัวตึกจาก path นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าตัว resolve โอเค อันนี้ก็เป็น ก็จะเอา config มาผ่านด้วยตัว path แบบนี้ config ก็เป็น path โอเค แล้วเราก็ resolve ด้วยตัว dir name นะฮะ เราจะเข้าถึงที่ .env ของเราอยู่ ก็คือ directory ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ถอยกลับไปหนึ่งครั้งก็คือจุดจุด slash แล้วก็ไปเข้าถึง .env โอเค ตรงนี้แล้วเราก็เรียกใช้งานตัว s import ตัว ตอนนี้เราอยู่ใน index ใช่ไหมจุด slash client โอเคจะสังเกตเห็นว่าเราพร้อมแล้วแต่บอทเรายังไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เลยเรากลับไปที่หน้าบอทของเรานิดนึงนะ กลับมาที่หน้าบอทตรงนี้ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จแล้วเรามาที่ตรงนี้นะฮะ auth 2 OAuth 2 แล้วเรามาจิ้มตรงนี้ URL generate เราจิ้ม command จิ้ม message read ตรงนี้ไปด้วยแล้วกัน โอเคจิ้ม command เดี๋ยว message list เอาออกก่อนแล้วกันจิ้ม command แล้วก็จิ้มที่บอทแล้วก็มาจิ้มที่ admin เรา copy link ตัวนี้มาครับ แล้วเราลองวางใน Discord ของเราดู แล้วก็จิ้มลิงก์นี้ไปปึ๊บแล้วก็กด continue ทำตามมันไปเรื่อย motor vehicle รถยนต์ motor โอเคแค่นี้ก็เราก็จะมีบอทที่ชื่อ bot tutorial มาแล้ว ทีนี้เราก็ลองรันตัวโค้ดของเราดูนะฮะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า Npm run start ปึ๊บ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 โอเคจะสังเกตว่าบอทเราล็อกอินแล้ว นี่เรียบร้อยครับบอทของเราออนไลน์ได้แล้ว เดี๋ยวดูก่อนคลิปกี่นาทีแล้ว15 นาทีแล้ว โอเค part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน